วันนี้จะขออนุญาตให้ความรู้เกี่ยวกับลายผ้าไทยนะคะ คติความเชื่อเกี่ยวกับลายผ้าไทย ลายเกิดจากอิทธิพลของพืช ความเชื่อนี้สามารถแบ่งออกเป็น2ลักษณะคือ ความเชื่อเกี่ยวกับลายที่นำไปบูชาสักการะ และความเชื่อทั่วๆไปซึ่งแต่ละลายชาวบ้านมีความเชื่อดังนี้ ลายต้นสน เป็นลายที่ท่านเจ้าคุณพระนุ่งตามภาพค่ะ ใบของต้นสนเป็นใบที่มีความเป็นระเบียบ จึงเหมาะสมที่จะนำมาทำเป็นลายของผ้ามัดหมี่ และผ้าขิดได้ ทั้งนี้เพราะชาวบ้านมีความเชื่อว่า ชีวิตคนจะต้องเป็นระเบียบ มีวินัย เหมือนกับต้นสน ถ้าใครปฏิบัติได้ ก็จะทำให้ชีวิตสงบสุข และมีระเบียบในตัวเอง ท่านเจ้าคุณพระนุ่งป้ายเป็นผ้าไหมมัดหมี่ ผ้าทอที่ทำลวดลายในเฉพาะเส้นพุ่ง ลายต้นสนหรือนาคชูสน เป็นลายโบราณดั้งเดิมที่มีมาตั้งแต่อดีต ลักษณะลวดลายคล้ายต้นสน สูงลู่ลมมัดหมี่ด้วยไหมบ้านสีขาว ย้อมด้วยสีม่วงชมพู ทอด้วยเส้นยืนสีเขียว ทำให้สีผ้ามองไปเป็นสีเหลือบม่วงอมเขียวตัดกัน ชาวอีสานมักทอผ้าไหมลายต้นสน หรือลายหมี่ครึ่งท่อน ลักษณะการมัดหมี่แค่ครึ่งผืนในส่วนของเชิงด้านล่าง อาจมีลายเล็กด้านบนหรือไม่ก็ได้ แต่ในผ้านุ่งของท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏจะมีลายหมากจับหยุมหรือหมากจับกลุ่มอยู่ด้านบน ให้ลูกสาวใส่ทำบุญเนื่องจากเชื่อว่าผ้าไหมมัดหมี่ลายนี้เป็นลายที่เหมาะสม นิยมให้วัยรุ่นสวมใส่ จะทำให้สวยเด่นเชิดชูผู้สวมใส่ ให้สง่างามโดดเด่น เป็นที่น่าเอ็นดู ราวกับสาวแรกรุ่น งดงามและคู่ควรกับผู้สวมใส่ในทุกที่ทุกโอกาส ท่านสง่างามทุกชุดที่สวมใส่ค่ะ นอกจากนี้เรายังมีลายอื่นๆที่บรรพบุรุษได้รังสรรค์ปั้นแต่งลวดลายที่งดงาม อันเกิดจากอิทธิพลของพืช เช่น ลายดอกผักแว่น ลายงา ลายหมาก และลายหนามแท่งเป็นต้น เรารักท่านเจ้าคุณ เจ้าคุณพระสินีนาฏ สินีนาฏเจ้าคุณพระ เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ท่านเจ้าคุณประมวลภาพท่านเจ้าคุณ ขอขอบคุณ เพจพลตรีหญิง เจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ประมวลภาพ ใน Facebook นะคะ สามารถติดตามต่อได้ ขอบพระคุณสำหรับการรับชม สวัสดีค่ะ